เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูมนุษย์ป้าครับนี่มีการรื้อแนวกระสอบทรายนะครับไม่สนเจ้าหน้าที่นะครับเขาอ้างว่าอย่างนี้ครับว่าเดินเนี่ยมันลำบากแล้วก็กลัวลื่นนะครับเพราะตนเองเนี่ยต้องแบกนะครับแม่เขาเรียกว่าเมี่ยงคำเนี่ยไปขายเป็นประจำนะครับขณะที่ชาวบ้านก็โวยว่าน้ำเนี่ยเข้ามาในชุมชนครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยได้รับแจ้งว่าแนวเขื่อนกั้นน้ำเนี่ยบริเวณซอยนะครับพิบูลสงครามสิบเอ็ดตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยได้พังเสียหายนะครับทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลเอ่อเข้ามาท่วมบริเวณชุมชนนะครับเมื่อไปถึงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณท้ายซอยนะครับพิบูลสงครามสิบเอ็ดที่มีติดอยู่กับนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็พบชาวบ้านในพื้นที่ครับทำการรวมตัวอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับพร้อมกันของกันเนี้ยยังมีการช่วยนำกระสอบทรายเนี่ยที่มันพังลงมาเนี่ยกลับขึ้นไปเรียงเพื่อกั้นน้ำให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังพบกับนางแดงครับอายุเนี่ยเจ็ดสิบสามปีซึ่งเป็นผู้พักอาศัยอยู่ที่บริเวณท้ายซอยนะครับโดยชาวบ้านระบุว่าอย่างนี้ครับว่านางแดงเนี่ยละเป็นคนรื้อแนวกระสอบทรายกั้นน้ำออกนะครับทำให้น้ำเนี่ยเอ่อไหลล้นเข้ามาภายในซอยและก็ไหลเข้ามาในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยระหว่างนั้นเองชาวบ้านเนี่ยทำการช่วยกันเนี่ยเรียงกระสอบทรายให้กลับมาเหมือนเดิมก็เกิดการโต้เถียงกันระหว่างชาวบ้านกับนางแดงนะครับซึ่งนางแดงเนี่ยก็ ออกอาการท่าทางไม่พอใจนะครับแล้วก็นำกระสอบทรายเนี่ยแม่มาขวางหน้าบ้านของตนเนี่ยพร้อมกับมีการตะโกนและก็ถกเถียงกันไปมานะครับจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เทศบาลแล้วก็ตำรวจเนี่ยพยายามจะไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพูดจากันด้วยเหตุผลนะครับทางด้านนางแดงเนี่ยเขาเปิดเผยกับทีมข่าวว่าอย่างนี้ครับว่าบริเวณจุดดังกล่าวเนี่ยมันมีปัญหาแล้วก็เป็นพื้นปูนเนี่ยตนเองเนี่ยต้องเดินเข้าออกตรงนี้เป็นประจำแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนำกระสอบทรายมากั้นจนกระทั่งมันสูงนะครับเวลาน้ำขึ้นเนี่ยมองไม่เห็นพื้นทางนั่นเองแล้วเวลาเดินก็ลำบากด้วยตนเองเนี่ยต้องทำเมี่ยงคำเนี่ยนะใส่กระเป๋านะครับแล้วก็ออกไปขายให้เออหรือว่าไปส่งให้กับลูกค้าเป็นประจำแหมมาทำกั้นกันแบบหน้าบ้านแบบนี้ตนเองก็เคยรู้สึกลำบากก็เลยรื้อครับแต่เหตุการณ์นี้เอาพูดจากันไม่รู้เรื่องไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
เดือดร้อนยังไงบ้าง
พี่อะไม่อยากให้เขา
อืม
เขากั้นไอ้นั่นฝาง แล้วพี่นะ น้ำขึ้นเนี่ยจะมองไม่เห็น แล้วพี่ก้าวเนี่ยนะ
อืม
แล้วพี่จะต้องก้าวอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเผื่อพี่ พี่ซื้อของมา อย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่จะทำยังไง พี่อายุ
อืม
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม แล้วพี่จะต้องลำบากขนาดนั้นเหรอ
อืม
ทำไมเขา เขาถึงจะต้องทำแบบนี้ ในเมื่อเขาไปกั้นหน้าบ้านเขาสิ
อืม
พี่ยังกั้นกันหน้าบ้านเลย
อ๋อหมายถึงไอ้ตรงตรงหน้าปากซอยใช่ไหมพี่แดง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงทางที่ออกนั้นที่ที่จะขึ้นถนนใช่ไหม
อืม อา อา ๆ
ป้าป้าบอกว่าคุณกั้นอย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยกั้นไปเลยแต่อันเนี้ยอย่ากั้นเพราะมีคนจะต้องเดิน
อืม
เอาละครับแม่ต้องบอกว่านะจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆนะครับบางทีเนี่ยบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนครับ